สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดู นี่เจ้า SANY นะ sy200c ครับ สวยจัดนะ โอ้ เล่นงานหินครับวันนี้ โอ้ บรรยากาศครับสุดยอดนะ อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดเรานะ ฝั่งบ้านตลาดควายครับ เป็นบ้านตลาด ชื่อบ้านตลาดควายนะฝั่งนี้ นี่ เป็นงานหินนะงานเรียงหินครับ เดี๋ยวจะมาดูรถ หัวลากนะเทหินกันนะ นี่ sy200c นะ เรามาดูครับ รถก็วิ่งผ่านนะ โอ้ เลี้ยงไปถึงไหนเนาะครับเสีย
ตรงสามแยกเลยครับผม
อ๋อสามแยกหน้าหมู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวมาดูครับ งานหินนะ เป็นของบริษัทใหญ่นะครับ มาแล้วฮิโนวิกเตอร์นะ เป็นหัวลากนะครับ นี่ โน่น กำลังเข้ามานะ เดี๋ยวได้ดูครับเทหิน สุดจัดขนาดไหนอ่ะ ต่อมาด้วยเจ้าเดก้านะหนู อิสุเดก้าครับ มา ฮิโนวิกเตอร์นะ รอนะ ไม่เลยยังไม่ติดสติ๊กเกอร์ ว้าเครื่อง เราจะเป็นเครื่อง340แรงม้านะ หัวลากผมไม่ค่อยรู้นะครับเครื่องยนต์ ตัวใหญ่นี่ ข้อมูลไม่ค่อยมี เอาละ เดี๋ยวไปดูเทกัน นี่ ตั้งลำครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะ ริมอ่างครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดเรานะ ตำบลเสม็ดครับ อำเภอเมือง บุรีรัมย์เรานะ ตัวนี้เครื่องกี่แรงครับเสี่ย
344ครับ
อ๋อ344แรงม้า เป็นฮิโนวิกเตอร์หน้าใหม่นะ หน้าโดมิเนเตอร์ครับ สวยนะ เดี๋ยวมาดูครับยกดำเทหินนะ นี่จัด ข้างหน้าก่อนรอนะ344แรงม้าครับ คอมเร็วนะ หล่อจัดครับ นี่ โอ้ นี่นะเรียงหินนะครับ เรียงไปนู่นครับแนวต้นไม้นู่นนะไกลๆนู่นนะ งานของกรมชลประทานครับ ทีมงาน PRP นะ เป็นหัวลากครับ ลากโรเบิร์ตกระบะดำนะ18 ล้อครับ เป็นงานชลประทานนะครับ ว่าจะเททางนู้นก่อนเดี๋ยวไปดูทางนู้นครับด้านนู้นนะ ไปดูครับเจ้าเดก้าเทก่อนหรือเปล่า ส่งบินอยู่นะ ส่งบินน้ำหนักอยู่ครับ โอ้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ นี่ สุดยอดครับ ใหญ่นะ เกือบ 3,000 ไร่นะครับอ่างเก็บน้ำเฉพาะซีกนี้นะ มีฝั่งตรงข้ามนู้นอีกนะครับ มีฝั่งตรงนู้นอีกนะฝั่งนี้ยังไม่ขุดลอกนะ ฝั่งในด้านนู้นขุดลอกแล้วครับ ขุดลอก ปีพ.ศ. 2546-47 นะ สมัยนั้นอ๊อดดั้มซิ่งนะได้มาลอกนะ สมัยนั้นผมได้เป็นทหารชุดทหารช่างครับ กองพันทหารช่าง201นะ ได้มาลอกชลประทานฝั่งนู้น ฝั่งนี้ยังไม่ขุดลอกครับมีงบลอกฝั่งนู้น เกือบ20 ปีแล้วนะ นี่ มาแล้วเจ้า sany จะปัดหินลงหรือเปล่าไม่รู้ครับมาดูก่อน SY200C ครับ sany ไอ้หนุ่มแดนมังกรนะ ใบแท็ก40 เซนครับ โอ้ยขออภัยครับใบแท็ก7เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย <laughs> เดก้าครับ อีซูเดก้า FSZ ยูโร2ครับผม เยี่ยมเยี่ยม <laughs> 380นะ เครื่องยนต์ นี่ มาแล้วนะ เป็นคิว2ครับ วิกเตอร์314แรงม้า เป็น ฮิโนวิกเตอร์นะ น่าจะถอยเทก่อนครับ อ๋อทิ้งระยะนะ นี่ สงสัยยังไม่เทครับเดี๋ยวมาดูปัดหินนะ จัดเรียงหินครับ เล่นหินนะงานนี้นะ sany เรานะ โอ้ นี่